สวัสดีครับเกรียนบอลไทยรีวิววันนี้ขอพาเพื่อนๆทุกคนไปรีวิวเสื้อแข่งตัวใหม่ของทาง บี ยู นะครับก็เรียกว่ากว่าจะออกมาได้อีกตัวหนึ่งนี่ก็ปาเข้าไปเลยกลางฤดูกาลมาแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวที่สี่ของฤดูกาลนี้นะครับซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยความพิเศษก็คือว่าเป็นเสื้อที่จัดทำขึ้นเพื่อฉลองการเดินทางระหว่างทางด้าน บี ยู นะครับกับทาง Ari Football ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นเวอร์ชั่นตัดปะนะครับเป็นเวอร์ชั่นตัดปะด้วยการที่แบบรวมรายละเอียดของเสื้อแต่ละปีตลอด สิบ ปีที่ทางที่ทาง บี ยู ได้ร่วมงานกับทางอารินะครับมาไว้ในเสื้อตัวเดียวกันเดี๋ยวตัวนี้ผมได้มาแล้วนี่เดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดของ อ่า นี่หน้าตาประมาณนี้ให้ดูก่อนด้านหน้า นะครับอ่ะผมยกให้ดูตัวตัวด้านตัวโอเค และนี่ อ่าด้านหลังนะครับอ่า นี่ ประมาณนี้ ซึ่งเนี่ยครับมันก็จะมีรายละเอียดว่าแบบ ตัวนี้ตรงนี้เป็นของปีไหนตัวนี้เป็นรายละเอียดของปีไหนผมว่าแฟน บี ยู เนี่ยเห็นแล้วเนี่ย น่าจะจำกันได้อย่างตรงนี้เนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นของปีก่อนนะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรประมาณเนี้ยยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรประมาณเนี้ยครับอ่าตรงแขนเสื้อตรงอะไรเงี้ย เช่นเดียวกับด้านหลัง นะครับเขาบอกว่าอ่าเป็นเสื้อที่ฉลองครบรอบสิบปีที่ทาง Bangkok United กับทางอาริได้ร่วมมือกัน สิ่งหนึ่งผมว่าเนี่ยครับด้วยความที่มันเป็น รายละเอียดของเสื้อ ตลอดสิบปีสิบฤดูกาลมารวมในตัวเดียวเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แฟน บี ยู น่าจะชื่นชอบในขณะเดียวกันสายสะสมผมว่าก็น่าจะชื่นชอบเช่นกัน แล้วก็ที่สำคัญครับในกล่องใน box set ของเขาเนี่ยราคาตัวนี้เนี่ย เซตอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ได้มีแค่เสื้อนะครับเพราะว่าเขาจะมี เป็นการ์ดสะสมด้วยนี่เป็นการ์ดสะสม การ์ดมีทั้งหมดสิบห้าใบนะครับเขาจะบอกเลยว่าเป็น player card แปดใบเป็นการ์ดนักเตะพร้อมลายเซ็นสองใบเป็นการ์ดพิเศษสามใบแล้วก็เป็นการ์ดของตำนานนักเตะอีกสองใบอยู่ในกล่องใบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยเขาบอกมีทั้งหมดแปดสิบสองการ์ดคือสามสิบเอ็ด player นะครับสามสิบเอ็ดลายเซ็น มีสิบ special card แล้วก็สิบ legend นะครับส่วนเป็นใครยังไงบ้างผมว่าเดี๋ยวต้องไปไปไล่ดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแต่ว่า อย่างที่บอกครับด้วยความที่เขาฉลองสิบปีเนี่ยนอกจากจะมีเสื้อตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเสื้อยืดด้วยนะครับเสื้อยืดจะมีทั้งหมดสองลายด้วยกันลายแรกก็จะเป็นลายที่เป็นเสื้อ สิบปีนะครับเป็นเสื้อต่างๆตลอดสิบปีที่ทำร่วมกับอาริกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นเสื้อที่เป็นลาย moment สำคัญตลอดสิบปีที่ผ่านมาก็เหมือนกับว่าเป็นการบันทึกความทรงจำระหว่างอาริแล้วก็ทาง บี ยู ด้วยกันนะครับราคาตัวนั้นเสื้อยืดจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่ร้าน Ari Football หรือว่าไปที่เว็บไซต์เขาดูก็ได้นะครับสอบถามรายละเอียดกันดู ก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งประมาณนี้อ่ะสำหรับเสื้อของ บี ยู นี่ ใครจำกันได้บ้างว่าตรงไหนของปีไหนลองเม้นต์กันมาบอกนะฮะ นี่ด้านหลังจริงๆเขาก็มีแบบว่าเฉดแยกชัดเจนนะว่าแบบว่า อ่าของปีไหนเป็นของปีไหนอะไรเงี้ยครับอ่า นี่ไม่เฉลยนะไม่เฉลยจริงๆมีเฉลยแต่ว่า ไปลองหากันเองนะครับว่าอะไรของปีไหนกันบ้างมาที่การ์ดเดี๋ยวผมจะแกะเลยแล้วกันว่า มีอะไรตัวไหนบ้างนะฮะ อ่า เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปสำหรับการ์ดสะสมเนี่ยบ้านเราเริ่มมีการสะสมมากขึ้นนะผมว่านับตั้งแต่ทีมชาติไทยออกตัวการ์ด ที่แจกให้แฟนบอลนะครับตอนนี้เนี่ยวงการการ์ดก็ run ไปเยอะมากขึ้นก่อนหน้านี้ก็มีทางของมัสมั่นเนาะที่เขาทำให้ของ ทางเทโรแล้วก็ต่อมาก็มาทำให้กับทางท่าเรือนะครับเป็น matchday card ตัวนั้นก็คือขายแล้วก็แถมแพ็กเกจเขาเรียกแพ็กเกจอะไรอะแพ็กเกจดูบอลฟรีหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยครับตัวนี้เป็น box set แถมมากับเสื้อนะครับอย่างที่บอกมีทั้งหมดสิบห้าใบ มาแล้วครับ นี่ก็แกะมาเรียบร้อยครับใบแรกเป็น พุทธินันท์นะครับหมายเลขห้าเขาจะบอกเลยว่า อ่าอ้นพุทธินันท์เป็นหนึ่งในอะไรอ่ะ นักเตะที่ค้าแข่งยาวนานอะไรประมาณนี้ครับเป็นตำแหน่งกองหลังไทยแบบมีประวัติเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใบที่สองเป็นทางด้านของ นิติพงษ์เสลานนท์นี่ อานนท์อมรเลิศศักดิ์ นี่ครับ วิสรุตอิมอุระนี่ครับ บาเซลเจียดี คนต่อมาครับ รุ่งรัตน์นี่ท่านบิ๊กโจ๊กนั่นเองนะ นี่ทัศนพงศ์นี่ผมไม่แน่ใจผม จำชื่อไม่ได้ครับบางคน แฟน บี ยู เห็นผมว่าน่าจะชื่นชอบครับมีการ์ดของแต่ละคนและนี่ครับ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นี่มิดฟิลด์ชาวไทย แชมเปี้ยนนะครับเขาบอกเป็นการ์ดน่าจะเป็นการ์ด special card นะครับแชมป์ไดกินที่เพิ่งได้ที่เอาชนะเอ่อ บุรีรัมย์เมื่อต้นฤดูกาลนะครับแชมป์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็น First Trophy นี่สวยงามครับ แล้วอันนี้ก็เป็นไดกินเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นจากถ้วยเมื่อกี้เป็นถ้วยนะอันนี้เป็นภาพรวมนักเตะนะครับ นี่แชมป์แรกของปี ต่อมาเป็นการ์ดพิเศษเข้าใจว่าเป็นการ์ดพิเศษเช่นกันครับเป็นเสื้อทีม ทีมเยือนนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ดีไซน์เป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีสีแบบ นาวีนะครับสีเขาเรียกสีกรมท่านะครับมีคลิปแดงนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ตัวมาเป็น วิทยามัดหลำนะครับเป็นการ์ด legend นี่การ์ด legend ของ บี ยู นะครับใบนี้ กุณฑพรโอ้ลายเซ็นนี่เป็นเซ็น on card นะครับ เซ็นลงไปบนการ์ดเลยนี่นะเป็นนักเตะไทยนะครับ เซ็นลงไปบนการ์ดเลยสวยงามครับ legend อีกใบนึงครับลีซอธีรเทพวิโนไทยนี่ เป็น legend ของของทาง บี ยู และสุดท้ายครับ พีรพัฒน์โนชยาเป็นการ์ดลายเซ็นนะครับเซ็นบนการ์ดเลยคือปกติเนี่ยการ์ดลายเซ็นมันจะมีเท่าที่ทราบนะมันจะมีสองแบบก็คือเหมือนเซ็นบนบนพลาสติกใสแล้วเอาไปแปะบนการ์ดอีกทีหนึ่งพวกนั้นก็ราคาอ่าจะด้อยกว่าที่เซ็นลงบนการ์ดโดยตรงอย่างนี้นะครับสำหรับอันนี้พูดถึงในแง่ของนักสะสมนะฮะอันนี้ก็เซ็นลงบนการ์ดเลยนะครับพีรพัฒน์โนชยาผมว่าก็สวยงามดีครับสำหรับการ์ด แล้วก็ทำออกมาได้ดูแข็งแรงซึ่งก็ทำออกมาโดยมัสมั่นนั่นแหละนะครับอืมแข็งแรงครับดูแข็งแรงเลย นี่ซึ่งวงการการ์ดผมว่าเดี๋ยวต่อไปก็คงจะจะดีขึ้นเรื่อยๆนะผมคิดอย่างนั้นนะครับถ้าหลายๆทีมทำออกมานะครับประมาณนี้ สำหรับ ตัว box set ของทาง บี ยู ที่เขาผลิตร่วมกับทาง Ari Football นะครับยังไงใครสนใจก็ติดต่อกันไปได้ที่เพจของอาริหรือว่าเพจของร้านได้เลยครับไปที่ร้านเลยก็ได้ว่าสนใจตัว box set ของ บี ยู นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับครั้งหน้าถ้าเราได้อะไรมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้เกรียนบอลไทยรีวิวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ